สวัสดีค่ะมาพบพ่อกับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสิวสุคนมาพอกับบลัดและสาวขอบอีกคือเก่า
ค่ะ แซ่บๆน้ำกันจ้า
ก้อยกุ้งผสมหอยเด้อพี่น้องเด้อหอยโข่ง
ก้อยกุ้งจ้ะ
หรือว่าหอยเซรี่มามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน พออะไรจะห่างกับบลัดกำลังหิวเขามามามา บริกินเมนูนี่จ้าเถื่อพี่น้องเลยมามานี่แซ่บๆเลย อืม
ขอช้อนนะจ๊ะ
อืม
ไม่ต้องแกสี่ห่อห่อนะจ๊ะพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง อืม
ก้อยกุ้งนะคะใส่อหย่างวะโอ้ยเฮีย
หอย อืมอร่อย
อืม
แซ่บๆเลย
แซ่บๆเลย
อืม อืม
ซื้อกุ้งจากตลาดนะจ๊ะพี่น้อง อืม
เอาลองไปเถอะ
แซ่บเลยจ้ะ
ซึ่ง กล้องเขาจะไปอยู่ฝั่งนั้นกล้องจะเติมอยู่ฝั่งนี้
แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียว
อืม อืม
ถั่วก็มีนะ กรอบ
อืม
ๆอืม แซ่บจ้ะ
มาพี่น้อง
อีกจานเลย อืม แซ่บๆค่ะ เขาก็ฮุบใจนะจ๊ะ
ผักหลายอย่างพี่น้อง มันผักคะน้า อืม
แซ่บๆจ้ะ
อืม
มันยุบยากเนาะตอนมันน้อย
เออ ก็อืม
อืม
อืม อืม หนา
เป็นพงถอยหลัง
ครับ
มาแพ็คคูนะจ๊ะพี่น้อง
เสือกู อืม
บ่ได้นัดเลยจ้ะบังเอิญซื่อๆ อู้เฟซอยู่เดียวกัน
แม่กระถินพี่น้อง อืม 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 ผักกระจอง
พากันจอง
อืม บวกอะไร
อืม ย่อยปาก
ได้ครับ
แซ่บโพดนะคะ
อืม
อืม โอเค กินอิ่มแล้วจังอันนั้น
อืม ทำไงอ่ะ อืม
ชวนกับมันเดียวนะ ญาติกันสด มันจะแซ่บ แซ่บยังคะ ลูกโดด กินแล้วกระโดดดองๆเลยนะจ๊ะพี่น้อง
อืมครับ อืม
แซ่บค่ะ กุ้งดังแดง
เอาเลย อืม
แซ่บ
อืม
จะเห็นอยู่บ่คะ
อืมไม่จ้ะ
มันอยู่ในหัน
เอาเดี๋ยว
เจ้าล่างมันเดียว
มันมีเรื่อง
อืมลอง
เราซื้อร้าน
เดี๋ยวเราซื้อมา
อืม
โอ้เผ็ดขนาดพี่น้อง
อืม
ขนาดไม่ได้กินลูกโดดนะจ๊ะนี่
ครับอืม อืมคำดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม บาลากับสาวคอปเด้อครับ คือบาลาแฟนเพจกับสาวคอปแฟนเพจด้วยครับขอบคุณครับ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ